สวัสดียามเช้านะครับ เบบีมายังเบบีอะ เล่นกับเบบีเหรอ นี่ปล่อยแพ้กินกระถินนะครับผม ปล่อยกินกระถินยามเช้าๆนะครับ
อย่าสิสิอย่าตามโตเถอะสิ
เบบีอุ้มมา อุ้มตัวนู้นมา
ตามโตเถอะสิ
วางเบาๆวางเบาๆลูก อืม
ไปลูกไป ไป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  ไปไปจะไปรับทางกันไหมลูก ไป
นี่แก๊งแฝดสามแก๊งแฝดสาม
ตรงนี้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 
มา
ไป
แก๊งแฝดสาม
ออกมาแล้ว
ไป
ไป
ปล่อยมันเออ แก๊งแฝดสามเห็นไหมเนี่ย ไปเราไปเดินเล่น ปล่อยมันปล่อยมันเบาๆเด้อ วางเบาๆ
นี่มันเดินอยู่แต่ไอ้คนนั้นไม่เดิน
ไอ้ช่างมันเดี๋ยวมันก็เดินเล่น
ไปไป
อ่ะมันจะเข้าข้อง
ไม่เข้าหรอกมันวิ่งเล่นเฉย
เดี๋ยวปิดประตูลัดมั้งก็ได้ดอกลูก น้องซีเนี่ยตัวนี้มันบ่ออกไปเนี่ย
ไปอุ้มมัน
เดี๋ยวพี่อุ้มไม่ไม่ไม่ปะโอ้
เดี๋ยวอุ้ม
พี่พี่อุ้มเลย
ให้พี่อุ้มหน่อยให้พี่อุ้มหน่อย
นะน้องให้เรียนแต่
อืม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 เอาพี่เดอุ้มเอาพี่เดอุ้มอ่ะ จับดีๆนะ
เฮ้ยตัวนี้เจ็บขาเนี่ยแม่
ฮะ
เจ็บขาได้เนี่ย
จับสองมือ
แสดงว่าตกป้องที่ไหนเดี๋ยวค่อยยามันนวดให้มัน
ขาหลังขยเยอะขยเยอะอยู่
เดี๋ยวมันเดินเอง แค่ดูมันเฉยๆ
ลูกแพะเพียบเลยนะครับช่วงนี้ มันวิ่งมันกระโดดโลกเต้นมา
เนี่ยไอตัวนี้ไม่เดินเนี่ย
เออช่างมัน
คาตีนกาเลย
ผลผลิตกำลังออกมาแล้วนะครับ สวยๆน่ารักทั้งนั้นเลย
เวทมันลูกตัวนั้นมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำซูเปอร์แมนก่อน
โอเคครับสวัสดีครับผม
ไม่